ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผม jellycraftmc นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับ Modpack ที่มีชื่อว่า benchmarkII สำหรับใน Modpack นี้นะครับ ก็จะเป็น Modpack สำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ สไตล์ Fabric Loader นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น map ที่ผมเพิ่ง generate มาใหม่ๆนะครับ เมื่อกี้เลยนะครับ โอเค ก็อาจจะมี map บางส่วนที่ยังไม่ถูก generate มาก็ขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งสร้างมาสดๆร้อนๆเลยโอ้มี pumpkin ด้วย เออ เราจิก pumpkin มาหน่อยแล้วกัน โอเคนะครับ โดยใน mod pack นี้นะครับ ก็จะมี mod ทั้งหมดประมาณ สามร้อยยี่สิบ mod ด้วยกันนะครับ อันนี้คือเป็นแบบ default เลยนะครับ ประมาณ สามร้อยยี่สิบ mod นะครับ ซึ่งก็จะมี mod ต่างๆที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะครับจาก Forge นะครับ ซึ่งก็มีการ port ลงมาที่ Fabric ด้วยนะครับ รวมถึง mod ต่างๆที่มีความคล้ายคลึงกันก็มีด้วยนะครับอ่าซึ่ง mod ในส่วนของพวกเอ่อ Fabric นะครับ มันอาจจะไม่ได้หลากหลายเหมือนกับ Forge นะครับ เป็นเหมือนแบบ mod เอ่อตัวใหม่ที่เพิ่งมาครับเพื่อความลื่นของเวลาเล่นเซิร์ฟหรือว่าเล่นในโลกนี้นะครับ โอเค เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เราเอาไม้นะครับ ที่จะตัดได้เอามา craft อย่างนี้ เราก็จะได้ crafting table นะครับ อันนี้เป็น biome เอ่อ aspen นะครับ pen ปากกานั่นเองนะครับ โอเค เราก็เอาไม้นะครับ เอามา craft อย่างนี้นะครับ ซึ่งผมจะ craft item ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าป้ายนั่นเองนะครับ sign นะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมจะเอาทุบ crafting table ออกนะครับ และเอา crafting table มา craft กับป้ายนะครับ เราจะได้ไอเทมที่ชื่อว่า pocket crafting table นะครับ ของ mod อืม คือมันอ่านได้สองอย่างครับ ถ้าเป็นภาษาโปรตุเกสอ่านว่า keyway ครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันอ่านว่า kibe นะครับ โอเค ผมจะอ่านตามภาษาอังกฤษแล้วกันเป็น kibe นะครับ ก็จะเป็น pocket crafting table นะครับ อืม โอเค ซึ่งผมก็ขอ craft stick นิดนึงนะครับ แล้วก็ craft pickaxe นะครับ โอเค นี่ผมจะมาขอขุดหินนิดนึง แถวนี้มีหินให้ไหม ไม่มี ไม่เป็นไร เราขุดลงเองก็ได้นะครับ ซึ่งนะครับในเวอร์ชันนี้นะครับ จะเป็นของ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ใช่ไหม ซึ่งก็จะมีถ้ำที่ค่อนข้างลึกมากๆเลยนะครับ ลงไปได้ถึงลบหกสิบสี่กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็พอถ้ำเยอะใช่ไหมเอ่อทรัพยากรต่างๆก็เยอะนะครับ รวมถึง monster มามากมายมหาศาลก็มาเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ craft ขวานนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องการไม้ โอเคนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับจะมี mod ตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Dig R Digidas Maximus นะครับ อันนี้ผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถมาตั้งค่า key กดตรงนี้ครับ config แล้วก็มาสามารถตั้งค่า key bind นะครับ โดยการโดย mod นี้นะครับจะคล้ายๆกับ Vein Mining or Excavation หรือว่าเป็น เอฟ ที บี Ultimate ครับ ก็คือทุบครั้งเดียวแล้วก็หายหมดนะครับ นี่เราก็ตัดไม้หมดเลย เราต้องการไม้มาเยอะๆนะครับ เพราะว่าในคืนแรกเราก็คงจะยังไปไหนไม่ได้เยอะแยะ อ้าว ต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ที่แบบมีข้างๆเลยเหรอ โอเค เราก็เก็บ sapling มา อ่า มี stick ด้วยดีจริงๆ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองไม้ในการ craft stick นะครับ อันนี้มีต้นไม้ rubber tree ครับของ Modpack Reborn นะ ซึ่งเราจะต้องทำ item ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Tree Tap นั่นเองครับ ก็คือเป็นการสกัดยางออกมาจากไอ้ตัวตัวไม้ยางนี่นะครับ ซึ่งวิธีการทำนะครับก็คือต้องใช้ stick นะ แล้วก็ plank อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ craft ขึ้นมาแล้วกัน อ่า มี plank วางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ stick วางข้างบนอย่างนี้ เราจะได้ tree tap นะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆกับ เอ่อ ที่กรีดยางครับ ซึ่งเราสามารถเอามาคลิกขวาอย่างนี้นะครับ เพื่อจะได้ item ที่ชื่อว่า slab นะครับ slab อะไรสักอย่างนึงอะคือมันเป็นก็คือเป็นไม้ยางอะครับ ไม้ยางมันก็จะมียางที่ออกมาเป็นเหมือนแบบจุดยางมั้งไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไร โอเค ได้มาสี่ชิ้น โอเค ตอนนี้เราเริ่มหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอา เดี๋ยวต้องขอทุบหญ้านิดนึงนะครับ เพื่อที่จะมีอาหารกินนะครับ มีอะไรดอกไม้ อ่าเอ้ยมีอะไรอะ Magic Fungus นะครับ อืม เป็น Mushroom Orange Daisy ของ Biome Yugo โอเค เดี๋ยวผมขอมาปลูกอาหารนิดนึงนะครับ ผมมีแครอทนะครับที่ได้จากการเก็บเกี่ยวไอ้เจ้าตัว wild carrot อะแครอทป่านะครับ เอามากินสักส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาปลูกนะครับ ซึ่งปลูกแล้วก็ทำเป็น hoe ปกติแล้วครับ โอเคปั๊บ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 นี่ นี่แล้วก็มาปลูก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 นะครับ ผมจะปลูกไปสักแค่นี้ละกันนะครับ เหลือให้กินสักตัวให้ตัวเองกินสักสิบหกไอ้สี่ชิ้นนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงเหมืองกันนะครับ ซึ่งในตัวแรกๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลงเหมืองนะครับ เอ๊ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอมาสำรวจนิดนึงแล้วกันนะครับ ในคืนแรกผมแนะนำอย่าเพิ่งวิ่งนะครับ เราควรที่จะเดินไปค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ข้างหน้าเป็นภูเขาด้วยมีฟักทองเพียบเลยนะ อ่า เราเจอแกะด้วยมา เราจะมาจัดการแกะ อ่า มีห่าน คอห่าน เราได้เล่นคอห่านเรียบร้อยครับ Utility Untitled Duck นะครับ ของมอดอันนี้มีห่านนะครับ ห่านหรือเป็ดก็ไม่รู้อะแต่รู้สึกเหมือนน่าจะ เออสักน่าจะเป็ดไม่ก็ห่านเลยเออมีสองอย่างครับ นี่เรามี มีอะไรอ่ะ อันนี้แรดปะ ใช่ปะ อ๋อบีเกอร์ ไอตัวบีเกอร์ที่มัน ชอบไปกินเปลือกไม้ปะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอทำดาบนิดนึงนะครับเราจะได้จัดการน้องแกะเรานะครับเพื่อเป็นอาหารในค่ำคืนนี้นะครับ โอเค เราจะได้มีแล้วเราจะได้มีเตียงด้วย เอะเอะ เอะเอะเรียบร้อย อ่ามีวัวด้วยโอ้ดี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 แถวนี้อุดมสมบูรณ์มากๆแต่เดี๋ยวก่อนเราอย่าเพิ่งไปจิ้มมันนะครับเรามาลองดูตรงนี้ก่อนมีอะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คือมีเชสด้วย เชสโอ้มีของมีแอปเปิลทองเนาะ มันเป็นหมู่บ้านเลยใช่ไหม อ่ามีข้าวด้วยเออดีดีโชคดีนะเราใน episode แรกเรามาสำรวจก่อนนะครับไม่งั้นเราก็พลาดพวกข้าวพวกพืชผักพวกนี้นะครับ โอเคอ่ามีครอป ต่างๆด้วยแต่ก็รู้สึกน่าจะเริ่มมืดแล้วนะ ไม่นะเราเพิ่งเปิดมาไม่ไม่ไม่กี่ไม่เท่าไหร่เองจะมืดเลยแล้วเหรอ ตอนนี้มืดแล้วผมจะต้องหาที่พักพิงซะแล้วล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเรามี เรามีขนแกะมาใช่ไหมผมก็จะคราฟเตียง กะว่าจะคราฟเตียงสักหน่อยเป็นคราฟเป็นสลับได้ไง นี่เราได้เตียงมาแล้วนะครับ เราก็ขอ เอ่อในคืนแรกผมยังไม่ขอตื่นเต้นนะครับผมขอนอนก่อน นะครับโอเค เราจะเอาสำรวจกันซิว่ามีอะไรในสายระบบไหมอู้มีปลาแซลมอนนะครับโอเคเรามาจัดการหน่อย เดี๋ยว อะไรเรื่อยๆไป มันคือ ไอ้ปลาไหลนี่ มีปลาไหลด้วย มีปลาไหลด้วยมีปลาไหลอยู่ในน้ำด้วย ไม่น่าเชื่อว่าจะว่าไม่น่าเชื่อในมันเขาจะมีปลาไหลมาแล้วนะครับ อ้ามีนี่เราเจอนี่ด้วย wild cabbage นะครับก็คือเป็น กะหล่ำป่าครับอืมเราเก็บมาเราจะได้เป็นพวก cabbage seed นะเดี๋ยวเอาไปปลูกกัน โอ้มีผีเสื้อด้วย โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยเนาะ สมได้สามร้อยกว่า mod แล้วเครื่องหนักเครื่องด้วยแหละประเด็น สามร้อยกว่า mod อู้ เจอหมีหมีกินไอเนี้ยน่าจะเป็น เอ่อนกยูงปะ เฮ้ยอะไรติ โอ้โหโอ้ โอ้ หมูป่า โอ้โหโอ้โหโว้โว้โว้ มันคืออะไรอ่ะ แบร์โห หมีคลั่งหมีคลั่งโอ้ my god โอ้ no โห กัดเจ็บมาก อะไรเนี่ยโหนี่ดินแดนป่าเถื่อนชัดๆเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปที่ไบโอมตรงจุดเกิดเราแล้วกันเนาะรู้สึกตรงนั้นน่าจะ ไบโอมนั้นน่าจะปลอดภัยอยู่นะ อุ๊เดี๋ยวเราเจอถ่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอถ่าน เราขอถ่านหน่อยเออเราต้องการทำ backpack ด้วยนี่เออ backpack ใน episode แรกเราอยากได้ backpack ด้วย ของ mod อืมอ่านไม่ออกอะ ต้องการ หนังสี่ชิ้น โอเคเดี๋ยวผมขอขุดถ่านนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อย ขุดครั้งหนึ่งหายหมดเกลี้ยงนะครับ เรามีอาหารอะไรให้เรากินหน่อยไหมอ่าเราก็ครับขนมปังสิ นี่เรามีวีดพอดีครับขนมปังได้ เดี๋ยวผมขอไปจัดการน้องวัวนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะต้องการหนังเอาไว้ ทำกระเป๋านะครับเมื่อกี้ เออวัวอยู่ไหนอ้ออยู่นี่นี่เอง เรายังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับม็อบแปลกๆนะ มีหนังไหมมี อ่ามีได้มาสองชิ้น อ่าเราเอาอาหารไปตรงนี้แล้วกัน เราขอจัดการน้องวัวหน่อยน้องวัวน้องวัว โอเค ได้หนังมาสี่ชิ้นโอเคที่เหลือนะครับผมมีวีดอยู่สองอันพอดีผมผสมพันธุ์ นะครับเดี๋ยววัวหมดโลก โอเคเรียบร้อยบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันนะจ๊ะน้องวัวจ๋า โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เดินทางกลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับแล้วรู้สึกเหมือนจะมืดแล้วแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอทำ กระเป๋าหน่อยแล้วกันนะครับมันต้องการใช้เชส ตอนนี้ไอเทมเต็มตัวหมดแล้วเดี๋ยว ขอ ขุดแล้วก็วางเชสนิดนึงนะครับโอเค อ่ามีเมื่อกี้ไม่ไปเก็บออนเนนป่าครับโอเค อ๋อนี่มันของ mod อาร์ดรอนนะครับอาร์ดรอนครับก็คือจะเป็นเฟอร์นิ mod เฟอร์นิเจอร์นะครับ โอเค เดี๋ยววางเตียงก่อนแล้วกันนะครับบ้านชั่วคราวในคืนแรกนะครับในในคืนที่สองแล้ว โอเคเดี๋ยวเราก็ขอทำ chest นิดนึง วางงี้ครับ เก็บของที่ไม่จำเป็นไปก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาหนังมา เอา chest ไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็หนังวางแบบนี้ครับแล้วก็จะได้กระเป๋า baby นะครับ โอ้มืดแล้ว ซึ่งเก็บได้สุดยอดมาก สามช่อง <laughs> นี่กี่ยาสามช่องมาเนี่ย โอเคแต่ก็อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีถ้าอัปเกรดอ่ะ เอ้า ทำครั้งเดียวทำครั้งเดียวไปเลยเหรอ อ๋อทำครั้งเดียวไปเลย แล้วเรารีบมาทำทำไมอ่ะ เก็บได้ก็แค่สามช่องอ่ะอยากจะกีฬาสามช่อง รู้สึกผมเจอโจทย์แล้ว เดี๋ยวผมต้องหาคำตอบนะครับเจอโจทย์แล้วต้องทายคำตอบให้ได้นะครับ ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกันเลยเดี๋ยวผมขอทำท็อตนิดนึง ปัก โจทย์มาแล้วโจทย์เดินมาแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอเคอุ้ยโว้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  เดี๋ยวมันจะเยอะเลยขนาดนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอต่อบล็อกนิดนึง ขออุดก่อนอุดก่อนอุดอุดอุดด้วยฟักทองเนี่ย ทำไมมันเยอะจังเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมขอทำ เตาเผานิดนึง อะไรมันอยู่ดีฆ่าอยู่เมื่อกี้ ฆ่าอยู่แป๊บเดียว มากันสามตัวเลยแถมตัวเล็กสองด้วย แล้วสมมติผมเจาะไปบล็อกหนึ่งอ่ะแน่นอนตัวเล็กเข้ามาได้นะครับยกเว้นผมจะใช้สแลบหน้าสแลบตอนแรกที่ผมค้ามาผิดๆก็มีประโยชน์กับผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดการซอมบี้นิดนึง ไม่รู้ว่ามันจะหายไปหรือยัง เอ้ยโอเค ทุบตรงนี้ออก มันหายไปยัง ทำเตาเผาแล้วก็เอามาเผาของ เนี่ยใช้พื้นที่แบบประหยัดประหยัดมากสุดเลยนะ หวังว่าไม่มีอะไรมานะ หวังว่าจะไม่มีอะไรมานะ ซอมบี้หายไปแล้ว ดีจริงๆ โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอขุด ลงไปข้างล่างหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องการทรัพยากรพวกแร่ต่างๆนะครับอันนี้ไม่อะไรข้อความเมื่อกี้ถ้าสมมติใครเห็นนะครับเนี่ยเห็นไหมข้อความเนี้ย ไอ พี เอ็น คืออะไร ไอ พี เอ็น นะครับมันเป็น mod ตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Inventory Profile Next นะครับซึ่งเราสามารถมากดตรงนี้ครับ Config แล้วก็ทำการเลือกในหัวข้อ Auto Refill ครับแล้วก็มาอยู่หัวข้อนี้ครับ Replace to before then break ครับก็คือมาทำการแจ้งเตือนก่อนว่าเฮ้ย pickaxe คุณจะแตกแล้วนะให้คุณเปลี่ยนรีบเปลี่ยน pickaxe นะหรือไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะทำการสลับเองอัตโนมัติแต่ทีนี้ผมไม่ต้องการครับผมต้องการให้ pickaxe พังแล้วมันค่อยเปลี่ยนไอเทมนะครับผมก็เลยปรับไอ้เจ้าตัวสิบเนี่ย ธรรมดา default มันสิบใช่ป่ะผมจะปรับให้เหลือศูนย์ ศูนย์ก็คือต้องใช้จนกว่าจะพังและมันค่อยเปลี่ยนไอเทมมานะครับ ให้เป็นอันใหม่ให้เรานะครับโอเคมันก็จะทำการ ใช้งาน pickaxe จนพังนะครับแล้วค่อยเปลี่ยน pickaxe ใหม่นะครับอันนี้จะเป็น mod นะครับ เอ่อในเจ้าตัวจูคัต เซิร์ฟเวอร์นะครับ Junior Server ผมก็ลงไปด้วยนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวผมขอลดลงไปก่อน เออ แล้วก็บอกอะไรนิดนึงนะครับ อันเนี้ยมันจะมี mod ตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า อ Universal Ore ครับ ซึ่ง Universal Ore ความ เอ่อ ที่มันแปลกๆอย่างหนึ่งคือบางทีมันจะมีบล็อกนะครับที่เป็นแบบอย่างเช่นพวก diorite แกรนิต andesite พวกเนี้ยมันจะมีแร่อยู่ด้วยนะครับ นี่มันจะชื่อว่า พวก เอ่อเนี่ย diorite copper diorite gold diorite iron น่ะซึ่งพวก diorite เนี่ยก็ต้องขุดไปด้วยนะครับเผื่อบางทีมันจะมีแร่ นะครับ มันจะมีโอกาสที่มีแร่อยู่ด้วย นะครับ โอเค ซึ่งผมขุดมาก็เกลือครับ ไม่เจออะไรเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ไอ้พวก แร่หินพวกเนี้ยเราสามารถเอามา craft เป็น pickaxe ได้ด้วย นี่เราจะได้ โอ้เราเจอถ้ำด้วย โชคดีนะเรามาขุด diorite ด้วย เราจะได้หินไปด้วย แล้วก็มีเจอถ้ำด้วย ยังไงเวอร์ชันนี้เจอถ้ำง่ายๆอยู่แล้วนะไม่ต้อง ไม่ต้องขุดไปเยอะ นี่เราเจอแล้วนี่เห็นไหมเป็น diorite พวก copper อย่างเงี้ย อาจจะมี iron นี่เห็นไหมนี่เราเจอด้วย iron โหพูดปุ๊บเจอปั๊บดีจริงๆ โอเค นี่ขุดไปด้วยนะครับ diorite iron ore ครับ ของ mod Universal Ore ครับ โอเค ซึ่งซอมบี้ก็มารอต้อนรับเราด้วย เดี๋ยวผมขอทำทางลงมันดีๆนิดนึงนะครับ โอ้โหตอนนี้เจอ copper เออผมอยากรู้ว่า copper มี copper ทูไหมผมอยากรู้เหมือนกัน อ้าวมีด้วยของ mod Industrial Revolution นะครับมี copper ทูด้วยดีดีดี เพราะว่า copper ใน Minecraft ปกตินี่คือโคตรขยะครับ มันทำอะไรไม่ได้เลย มีพวก copper ทูก็ดี นะครับ มาเราเจอ andesite อะ พอเจอปุ๊บรู้สึกผมต้องขุดเยอะๆอะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเจออยู่นะ พวกแร่ต่างๆโอเค เอ่อเมื่อกี้ผมเจอซอมบี้นี่ได้ข่าว อ่านี่ไงซอมบี้ เอ๊รู้สึกผมเห็นอะไรบางอย่างอะ อะไรเรืองแสง อะไรเรืองแสง ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใน episode หน้าแล้วกันว่าอะไรเรืองแสงนะ เนี่ยเนี่ยอะไรเรืองแสง อันนี้ผมยังไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาค่อยมาต่อกันใน episode หน้าแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับใน episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมที่ไลค์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันใน episode หน้าครับ ไปแล้วครับ เย้